บรรยากาศตอนหกโมงเช้า มีหมอกเล็กน้อย ได้ยินเสียงไก่ขันไหม ขัน แข่งกันขันสุดยอด นี่ นี่ก็คือ บ้านรักไทยนั่นเอง ตอนนี้เกือบเกือบแปดโมง ป้ามาลุกขึ้นมาแล้ว แต่งตัวเรียบร้อย ถ่ายรูปกันอยู่ <laughs> นี่คือการถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
สามสอง
เมฆ เมฆลอยต่ำ สวยงาม ทุกอย่างพร้อมเรียบร้อย เราก็ลงมากินอาหารเช้ากัน
นี่ตอนนี้ภาษา
ก็คือข้างหลังนี่เลย นี่ข้างบนชั้นสอง
อันนี้เขียนว่าสุดเขตประเทศไทยณบ้านเรา
ตรงนี้มีป้าย ที่เห็น นี่สุดเขตประเทศไทยณบ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่เห็นเลย ป้าป้า ไปหาอะไรกินระวังรถ ไปไปดูกันว่าอาหารเช้าเราจะมีอะไรกัน ดูเสร็จแล้วก็แวะถ่ายรูปนิดหน่อยแล้วค่อยออกจากเมืองนี้ โอเค
แล้วก็ทั้งหมู่บ้านแล้วอันนี้กลับกลายเป็น
ไหนทุกคนดูสิอวดรูปหน่อยอวดรูปหน่อยอวดรูปหน่อย อันไหนสวยกว่า อันบนแอร์ถ่าย อันล่างฟ้าถ่าย
อันล่างมันขาวขึ้น
วิวก็คือ โจทย์ก็คือถ้วยกาแฟอันนี้ถ่ายยังไงให้สวย
โอ้
มันมีบ้านอยู่ในหูกาแฟนี
เอ่ อ
แล้วที่บ้านไม่มีบ้านเด่นให้ผมถ่าย ถ้ามีเรือมาลำ
นี่เอากล้องชัดเอากล้องชัดเอากล้องชัด
ถ้ามีเรือมาลำหนึ่งนะโอเค
เอากล้องชัดจะอยู่มุมนี้
นี่รออาหารเช้ามาอยู่ นั่งชมวิวไป
อืม
เพลินๆได้มาแล้วอาหารเช้าเราวันนี้
ดูซิว่ามีอะไรบ้างคะ
อาหารเช้าเรา
เป็นเซต
ที่อยากกินจริงๆนี่เลย มันโถ
แล้วก็เป็นไก่ทอด
มันโถน้ำเออเขาเรียกนมข้นหวาน
ไก่ทอดมี
มีผัดหมี่
กะหล่ำปี
ไก่ทอดผัดกะหล่ำปีที่นี่เขาฮิตผัดกะหล่ำปีน้ำปลามากเลยนะ
น้ำปลา
แล้วก็น้ำซุปต่าง
น้ำปลา เห็ด
ๆ เห็ดหนูหนู
เห็ด ไม่ใช่เห็ดหนูหนู
เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดนางฟ้า
เห็ดอะไร
เออ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะผ่านต่อไปเป็นข้าวต้ม
เห็ดขาว เห็ดหูหนูขาว
ข้าวต้ม แล้วก็ไข่เจียว
แล้วก็ไข่เจียวโอเค
นี่คืออาหารเช้าเราวันนี้ ก่อนที่เราจะออกไปปางอุ๋งกัน ไปกินกันดีกว่า
ขึ้นมาผมอยู่
นี่กำลังเดินทางไป ปางอุ๋งแล้วถนนแคบมากเลย นี่เขาทำ สวนทำไร่กันตรง ตีนเขา มาถนนเล็กๆอย่างเงี้ยถนนนี่คือรถหนึ่งคันเกินอ่ะ กินเลนกันเล็กน้อยมีมอเตอร์ไซค์มา
นี่ข้างบันไดปลูกตรงนี้
ได้อยู่ นี่เขาปลูกเป็นขั้นบันไดอย่างนี้น่ารักไหม เราไปปางอุ๋งแวะมาปางอุ๋งแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปมุ่งหน้าไปทางปลายไป บ้านจ่าโบ่ก่อน โอเค คนขับรถคนเก่งคนเดิมมีคนเดียวเลยโซเฟอร์ โซเฟอร์คนเก่งคนเดิม และลูกทีม เหมือนเดิม
อาหารเช้าชูรสเยอะกินแล้วง่วง
อาหารเช้าหน้าตาดีรสชาติก็ใช้ได้แต่ถ้าหากผงชูรสจะเยอะเลยอร่อยนั่นเอง ม้าบอกกินแล้วง่วงผงชูรสถ้าแอร์กินแล้วจะหิวน้ำ อ่ะ
จุดกลางเต็นท์
นี่ มาถึงแล้วปางอุ๋ง
แล้ว
นี่ไงปางอุ๋ง แม่ฮ่องสอนของแต้อ่ะจอดตรงนี้ป้า ออกมา
แล้วทำสิ
มาปางอุ๋งปุ๊บก็ไหนๆมาถึงแล้วก็ต้องมานั่งแพสักหน่อย
ช่วงข้างหน้า
ป้าค่ะป้า
อ๋อมีหงส์อยู่สองสามตัว ปกติแล้วหน้าเนี้ยเขาจะเป็นลานกลางเต็นท์เวลาหน้าหนาวนะ
อ๋อด้านขวานี้มาที่มาพูดถึง
ลานกลางเต็นท์เต็มเออ เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปตรงสวนสวนนี่โอ้ยนี่มีดอกกุหลาบที่ดอกอะไร ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์เต็มเป็นแนวโค้งนี่เลย
นี
พัน่ห้าพันหก
นั่ง ฝีพายหนึ่ง
ไม่ลองใส่หมวกดูสิ หมวกมันหลวม
ได้อยู่นี่น่ารักเห็นไหมแอร์กับม้าอยู่เรือเดียวกันเห็นข้างหลังนั่นไหมนี่ป้า
ข้างหลังป้าป้าอยู่
ป้าอยู่อีกหนึ่งลำ นี่เราอยู่ด้วยกัน
มีที่
ลำเป็นอย่างนี้ก็เป็นไม้ไม้ไผ่เนาะเขามาต่อด้วยกัน รอบๆ <laughs> อากาศ
อากาศกำลังดีเลย
แดดอะ ร้อนแต่ว่าเผอิญมีเมฆแล้วก็มีลมได้อยู่โอเค
เป็นไงกัน
เป็นไงนั่งคนเดียวเหงาไหมป้า
ออกไปบ้าง
เหงาไหม
เหงานิดหน่อย
เหงานิดหน่อยนะ
ให้เขาผูกเป็นแพไปเลยไหมล่ะ
<laughs>
นะ อ่า สาว สาวโชเฟอร์ที่บอกตามไปอยู่บ้านเราด้วยได้ไหม
อืม
โหนั่นนั่นหงนะ โอ้
เห็นหงไหม
สองตัวนี่
ปึ๊บ อ๋ออยู่นี่หงหาตั้งนาน
มีแค่สองตัวเนี่ยเนาะ เออคราวที่แล้วมาก็
นี่มีหงส์
นี่รัชกาลที่เก้าท่านมาปล่อย มีตัวผู้กับตัวเมีย ที่มีหงอนนี่ตัว ถ้าหงอนนี่ตัวผู้ใช่ไหม แล้วตัวนั้นตัวเมีย ว่าไงคะ น่ารักจังเลย มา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  มาใกล้ๆ
เฮ้ยใครกระดิ่งกลางด้วย
เออน่ารัก
เมื่อกี้ล่องแพกันเป็นยังไงบ้างป้า สนุกไหม
อืมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ
เจอน้องหงส์สองตัว
เจอน้องหงส์เจออะไร
ตัวผู้
แต่เรื่องน่าประหลาดใจคือหลังจากเราขึ้นแพมาเสร็จปั๊บดูสิ
ตัวเมีย
ข้างนอก มืดมากอ่ะ เหมือนฝนจะมาตกหนักอ่ะ เราเลยรีบออกกัน ออกจากทางโค้งๆเยอะๆนี้ไปก่อนดีกว่าเพราะถนนแคบมาก ฝนตก โอเค เดี๋ยวเราไปเจอจุดหมายต่อไป น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแถวๆ
อ้าวไม่ใช่
หมู่บ้านจาโบ มาแวะพักรถหน่อยเมื่อกี้ รถขึ้นเขามาตลอดเครื่องร้อน เราก็เลยมาแวะดูวิว เออใช้ได้ ถ้าทางจะผ่านมาหลายเขาอยู่แล้วเรา อ่า นี่ลงมาลงมาสึกปุ๊บ มาจุดแวะ
เอเชียตะเคียนสองตัว
บ้านลุกข้าวหลามได้ซื้อเสื้อมาซื้อเสื้อไปสองตัว
บ้านลูกข้าวหลาม
มาให้เสื้อสอง
นี่ดู บ้านลูกข้าวหลาม
นี่ วิวสวยเลยวิวแบบว่า
เออวิวมันเป็นเขาเป็นลูกๆไงแล้วเขาถ่ายสวยตรงเงา
ใช่ใช่คนเลยมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเอารูปให้ดูเมื่อกี้ถ่ายเป็นวิดีโอไปเรียบร้อยแล้ว
สวยสวยไม่เดินไปดู
เนี่ยวิวสวยเลย ถ้ามองดีๆวิวมันจะลึกมาก ให้ดู
ตรงเนี้ยสวยดี ไม่เดินถ่ายกับป้ายแค่นั้น
แบบเขากี่ลูกอะ ซ้อนๆกันอยู่เต็มไปหมด
ลงไปตัดไม่ได้เป็นเขียวอะไรเงี้ย
อืม
อืมโอเค
อะไร
หลังจากขับมาสักพักหลุมบ่อหลบอย่างมากมาย เราก็มาถึง
บ้าน
หมู่บ้านที่ว่า
จาโบ
อ่า ดูซิเดี๋ยวฉันรอดูสิฟ้า
ร้านร้านค้าเปิดไหมไม่เปิด
มันต้องมีสักร้านที่เปิด
นี่ให้ไปยืนถ่ายตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่ไม่กินข้าวแถวนี้แหละ
ไม่บ้านจ่าโบนี่ไง
จาโบ
นี่แหละ อันนี้แหละถึงแล้วซ้ายจอด
อยู่เนี้ยแหละก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ถึงแล้วฟ้า
ถึงเนี่ย
นี่ ถึงป้ายพอดี ถึงที่กินด้วย โอเค
บ้านจา
โอเค
แม่
มาถึงแล้ว เราจอดรถตรงป้ายพอดีเลย <laughs> บ้านจ่าโบ มาถึงที่เขามากินกันก๋วยเตี๋ยวห้อยขา อ่ะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ
ก็นั่งแบบเขาเลย ไม่คนนั่งเลย
ก็คือเป็นที่นั่งอย่างนี้นี่เองเขาถึงเรียกว่าเก้าอี้ห้อยขา เอาข้างล่างมีที่ให้ไปถ่ายรูป หมดแล้ว มีเท่านี้แหละ ถือแวะกินข้าวระหว่างทางแล้วกัน ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
สิบกว่านะ เออยังเป็นโชเฟอร์อยู่เลย มาแล้วสิบกว่าโอ้โห ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย
นี่ดูสิคะก๋วยเตี๋ยวร้านจ่าโบ
อย่างนี้
บะหมี่
บะหมี่ต้มยำ
น้ำใส อันนี้น้ำใส
ต้มยำเผ็ดน้อย
ต้มยำของม้าไง
บะหมี่หมู
อืมต้มยำของม้าก็พอได้ คือเขาให้มากินแล้วชมวิวด้านนู้น วิวสวยด้านนู้น
คุณพ่อขาไม่ไหว กับคุณแม่ขอนั่งโต๊ะดีกว่า
กินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า มา
ดีไม่ต้องไม่ต้องขับรถไปขับรถมาไม่ไหว
เขาเรียกจ่าอะไรนะจ่าโบเหรอ
นี่คือวิวในการกินที่เราได้รับ นี่ ถ้าเดินลงมาอีกชั้นหนึ่งที่เมื่อกี้เห็นว่าเขามีที่นั่งตรงนี้ให้ ก็จะเป็นวิวอีกแบบหนึ่ง ซึ่งข้างๆบนก็คือก๋วยเตี๋ยวห้อยขานี่เมื่อกี้นั่งห้อยอยู่ด้านบน ลงมาข้างล่างค่ะ แต่กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะเราจะเดินไปได้ไหมนะ เออเหมือนจะได้อยู่เออแข็งแรงอยู่ แข็งแรงอยู่นะ มา ฮัลโหล ม้าอยู่นี่ ม้าโบกมือให้กล้องหน่อย
ต้องเถอะไปตรงนู้นอีก
ตั้งโบกมือให้กล้องหน่อย
ลูกต้องเดินถอยไปข้างหน้านู้น กาแฟอร่อยนะคะกาแฟจ่าโบ
กำลังจะดูว่ามันจะรับน้ำหนักเราได้ไหมนะ ดูกันดีกว่าเมื่อกี้คิดว่าจะลงไปได้ไหมนะ อันนี้ลงไปได้ไหมนะ เดี๋ยวลงไปให้ดูลงไปได้แล้ว อาจจะทุลักทุเลเล็กน้อย ลงไปได้แล้ว เอายังไงดีที่เราจะไม่ร่วง เอายังไงดี อยู่เฉยๆไปก่อนนะ ทุลักทุเลแค่ไหนให้ใจใจเธอถามดู สรุป คือ ลงได้ ลงได้ด้วย รับน้ำหนักเราได้ เราไม่อ้วน ในที่สุดก็มาถึงจุด viewpoint อีกอันหนึ่งของเรา หลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแล้วก็ออกมาขับรถไปทางปายก็จะผ่านจุดชมวิวที่เรียกว่า จุดชมวิวกิ่วลม หน้าหนาวคนจะเยอะมากเลยนะ เพราะเขามาดูหมอกดูอะไรตอนเช้า ซึ่งตอนนี้ก็คงมีแหละ ในช่วงนี้แต่ต้องมาแต่เช้าไง แต่นี่เรามาก็คือไม่เช้าแล้ว
เนี่ยเก้าอี้ชิงช้านั่งเล่นนั่นน่ะ
ใช่ ไปดูกัน ก็คือเขามีอยู่สองด้าน ด้านเมื่อกี้ที่ไปมากับด้านนี้ คิดว่าวิวด้านนี้น่าจะดีกว่านะ เป็นภูเขาซ้อนๆซ้อนๆกันเยอะกว่า นั่นคือเส้นทางที่เราไปมาแล้ว เราขึ้นมาจากด้านนั้น แล้วก็แวะจอดรถ ก็เลยจะไปด้านนู้นต่อ ในที่สุดคืนนี้เราได้ที่พักแล้ว เราไม่ได้จองมาก่อนต้องมาวิ่งหาที่พัก แล้วลงเอยกับตรงนี้ ปายปานาลี ที่พักป่ะเดี๋ยวพาไปดู เป็นบ้านเป็นหลังๆนะ แต่ว่าหลังพวกนี้คือจุได้แค่สองคน เราเลยต้องไปอยู่หลังใหญ่สุดด้านหลัง ความจริงเป็นห้อง family สี่คน พาไปดู แต่เรามาแค่สามคนเราก็ต้องอยู่อันนี้แหละ ด้านตึกนี้ก็มีห้องเต็มเกือบหมดนะ บ้านเล็กๆที่ผ่านมาด้านซ้ายมือเมื่อกี้เต็มหมดนะ นี่ที่เราอยู่เป็นห้องในสุด เป็นอย่างนี้เลย มาอยู่ห้องนี้ โอเค นี่คือที่พัก คืนนี้ก็พักกันที่นี่แหละ โอเค